We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year คณะ Brother คณะครู ท่านผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และนักเรียนที่รักทุกคน ปีที่ผ่านมาเป็นอีกปีหนึ่ง ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีของเรา มีสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพความสำเร็จของนักเรียน ภาพแล้วภาพเล่าที่ผ่านเข้ามา ทุกภาพล้วนเป็นความสำเร็จของโรงเรียนเช่นกัน ความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นได้ เพราะพลังแห่งความร่วมมือ และพลังแห่งความร่วมใจของพวกเราทุกๆคน บราเดอร์ขอใช้โอกาสนี้ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่มีส่วนร่วมช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จตลอดปีที่ผ่านมา และในโอกาสเทศกาลคริสต์มาส ขอพระพรของพระเยซูผู้มาบังเกิด ได้ประทานพร Peace Love and Joy มายังทุกท่านและครอบครัว และในโอกาสเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความสุขและความหวัง บราเดอร์ขอส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่และมอบความสุขให้กับทุกๆท่าน และหวังว่าแต่ละท่านจะได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณ Merry Christmas and Happy New Year!